สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ carbpordee ที่จะแนะนำเมนูอาหารและทำให้เรารู้ว่าอาหารนั้นมีปริมาณ carbohydrate เท่าไหร่ ต้องฉีด insulin มากน้อยแค่ไหน ในขณะที่คนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ก็จะทราบว่าเมนูนี้ทานไปกี่ carb แล้ว ดูจนจบคลิปนะคะ เพราะท้ายคลิปเราจะมีการวัดระดับน้ำตาลในเลือดด้วย ว่าเมนูนี้มีการเคลื่อนไหวระดับน้ำตาลในเลือดยังไง ไปพบกันค่ะวันนี้ สปาเกตตี้กะเพราหมูสับกุ้ง ทำง่ายอิ่มอร่อย ไปค่ะ เราเอาถั่วฝักยาวมาหั่นนะคะ บางคนถ้าหากไม่ชอบถั่วฝักยาว เราก็เลือกผักชนิดอื่นก็ได้เพื่อเพิ่มปริมาณไฟเบอร์ ถั่วฝักยาว แครอท หอมใหญ่ เป็นผักที่มีปริมาณ carbohydrate น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คำนวณลงไปด้วยไม่ต้องมากนะ จากนั้นค่ะพระเอกของเราค่ะกะเพรา กะเพราข้างบ้านค่ะ ปลูกเองข้างบ้านตัดมาใช้ค่ะนะคะ ปลอดสารเคมีใดๆเลยนะคะกะเพราเป็นผักที่ไม่ต้องคำนวณ carbohydrate ค่ะ เราก็ใส่ตามที่เราต้องการให้พอดีพอดีนะคะ โอเคไปค่ะ ไปผัดกัน อ่า เด็ดกะเพราก่อนนะคะ เด็ดกะเพราจากนั้น เปิดเตาค่ะนะคะ เปิดเตาจากนั้น เราจะลวกเส้นก่อนค่ะ ใส่น้ำลงไป เติมเกลือลงไปนะคะ เพื่อให้เส้นมีรสชาติ เติมน้ำน้ำมันลงไปด้วยค่ะ เพื่อให้เส้นไม่พันกัน คนคนคนนะคะ ให้ละลาย จากนั้นค่ะ ปิดฝา รอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไป ไม่ต้องหักเส้นนะคะ ใส่ลงไปทั้งเส้นเลย จากนั้นค่ะ กดลงหน่อย ให้เส้นสปาเกตตี้ทุกๆเส้นนั้น จมลงไปในน้ำ จะได้นิ่มๆนะคะ ระยะเวลาของการลวกเส้นนะคะ ถ้าใครชอบทานเส้นแบบกรุบๆนะคะ เราก็ใช้ครึ่งเวลาของที่ข้างซองเขาแนะนำ แต่ผมชอบทานนิ่มๆ ผมก็จะใช้เวลาประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่เขาแนะนำข้างซองนะคะ มาในส่วนของการชั่งตวงวัดและนะคะ ของเส้นสปาเกตตี้ของเรา เส้นสปาเกตตี้นะคะที่ลวกสุกแล้วที่มีน้ำหนักนะคะที่ เจ็ดสิบ กรัม จะเท่ากับ หนึ่ง คาบค่ะ หรือเขาเรียกกันว่าปริมาณคาร์บหรือปริมาณ carbohydrate คือ สิบห้า กรัม ปุ๋มอยากทาน สอง คาบค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นปุ๋มจะชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ เพื่อให้ได้ปริมาณ carbohydrate อยู่ที่ สามสิบ กรัมค่ะ เรียบร้อย คราวนี้เราไปผัดแล้วค่ะ ตั้งไฟ เติมน้ำมันใส่พริกใส่กระเทียมของเราค่ะ ลงไป ผัดสักนิดนึง คนๆสักหน่อย ไม่ให้กระเทียมเราไหม้นะคะ ใส่พริกลงไป อืม เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ กลิ่นหอมกระเทียม จากนั้นค่ะ สิ่งที่สุกยาก หมูสับค่ะ ลงไปผัดก่อน ใส่ผักต่างๆของเราลงไปค่ะ แครอท ถั่วฝักยาว หอมใหญ่ ผักทั้งสามอย่างนี้นะคะ เป็นผักที่มีปริมาณ carbohydrate ไม่มากนักนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใส่หลายๆอย่างลงไปอาจจะต้องนับ carbohydrate เพิ่มสักนิดนึงค่ะ ผัดผัดผัดค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผัดให้ทุกสิ่งทุกอย่างในนี้เริ่มสุกนะคะ จากนั้นใส่กุ้งลงไปค่ะ ผัดลงไปอีกค่ะ แล้วเราก็เอาสิ่งต่างๆ ครอบกุ้งเอาไว้นะคะ หมกกุ้งเอาไว้ปิดฝาค่ะ รอให้ทุกอย่างสุกพร้อมๆกัน เสร็จแล้วค่ะปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมลงไป ซอสปรุงรสลงไปค่ะ น้ำตาลลงไปนิดนึงค่ะ น้ำลงไปหน่อยนึง เพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไปนะคะ ผัดค่ะ ผัดให้เข้ากัน จากนั้นค่ะ เส้นสปาเกตตี้ที่เราชั่งตวงวัดเรียบร้อย ลงไปได้เลยค่ะ คลุกเคล้าทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะคะ ผัดรวมกัน เส้นสปาเกตตี้นะคะ ตอนที่เราลวกยังสุกไม่เต็มที่ พอเราเอามาผัดอีกหน่อย มันก็จะสุกเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย จากนั้นโรยค่ะ โรยกะเพราลงไป กะเพราเป็นผักที่เราไม่ต้องนับขาบค่ะ สามารถโรยไปได้ตามที่เราต้องการเลย พอดีพอดี เรียบร้อยละ มาเทใส่จานกันค่ะ ว้าว เสร็จเรียบร้อย สปาเกตตี้ กะเพราหมูสับกุ้ง ก่อนที่เราจะเอาไปทดสอบนะคะ ว่ามีระดับน้ำตาลในเลือดเป็นยังไงบ้างเมื่อเราทานเมนู เมนูนี้กันนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ ปุ๋มเองค่ะจะเป็นคนที่ทดสอบ เพราะว่าปุ๋มเป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ผลการทดสอบจะเป็นยังไงเรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันนะคะ ตามนี้เลยค่ะ จากนี้ค่ะเรามาดูค่ะว่าปริมาณ carbohydrate นะคะในวัตถุดิบและส่วนผสมของเรามีเท่าไหร่บ้าง ทั้งหมดค่ะ รวม สี่สิบสี่ กรัม เส้นสปาเกตตี้ลวกสุกหอมใหญ่ ถั่วฝักยาวแครอทนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย ปุ่มอ้างอิงข้อมูลนะคะ จากหนังสือรู้จักขับนับปรับสมดุลควบคุมเบาหวาน ส่วนซอสนะคะ ทั้งสองซอสนั้น ปุ่มดูจากข้างขวดค่ะ ใบกะเพราเราไม่ต้องนับค่ะ มารู้จัก ซี จี เอ็ม ค่ะ หรือ Continuous Glucose Monitoring นะคะ ซี จี เอ็ม จะมีการติดเซ็นเซอร์นะคะ อยู่ที่ต้นแขนนะคะ เจ้าเซ็นเซอร์นี้นะคะ จะทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณไปที่มือถือ แล้วจากนั้นมือถือก็จะแสดงกราฟนะคะ ให้เราเห็นว่าน้ำตาลในเลือดของเรามีการเคลื่อนไหวยังไง นี่ค่ะ สปาเกตตี้กะเพราหมูสับกุ้งที่ผมทานไปนะคะ เรามารู้จักกราฟตรงนี้ก่อนค่ะ เส้นแนวนอนด้านบนนะคะ ที่มีตัวเลขเลขเก้าถึงเลขสิบสอง อันนี้แสดงเวลานะคะ เส้นแนวตั้งทางด้านขวามือแสดงระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ เส้นแนวนอนที่เป็นสีเหลืองเหลืองส้มๆนะคะ อันนี้คือ upper limit upper limit ก็คือน้ำตาลไม่อยากให้เกินที่ของปุ๋ม หนึ่งร้อยแปดสิบ ที่คุณหมอกำหนดมา ส่วน lower limit ค่ะ เส้นสีแดงข้างล่าง น้ำตาลไม่อยากให้เกินที่ เจ็ดสิบ นะคะ มาดูค่ะ เมื่อปุ๋มทานกะเพราสปาเกตตี้นะคะ สปาเกตตี้กะเพราหมูสับไปเนี่ย เริ่มทานตอน เก้าโมงสี่สิบห้า นะคะ ฉีด insulin เข้าไป บันทึกอาหาร บันทึก carbohydrate ที่เราทาน จากนั้นค่ะ น้ำตาลก็ลงไปนิดนึงแล้วค่อยๆไต่ระดับขึ้นมา สูงสุดเมื่อทานไป สอง ชั่วโมงหลังจากนั้นนะคะ แล้วค่อยๆดิ่งลง เราจะเห็นว่ากราฟนะคะ ยังส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในเส้น upper และ lower นะคะ ลองมาดูค่ะ แล้วถ้าหากว่าเป็นเส้นกราฟที่เป็นภูเขาลอยสูงๆ ในทิศทางตรงกันข้ามกับเมนูนี้จะเป็นยังไง นี่เลยค่ะ ขนมหวานนะคะ ลองดูค่ะ พอผมทานขนมหวานไปเห็นไหมคะ ว่าเป็นภูเขาที่สูงส่งมากสูงแล้วลอยอยู่นานมาก เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่กราฟเนี่ยมันอยู่เหนือเส้น upper limit นั่นหมายถึงว่าจะไม่ดีกับร่างกายเราแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าตั้งแต่เวลาที่ผมที่เส้นนะคะภูเขาสูงขึ้นมาจนทั้งภูเขาเริ่มจะลงเนี่ยกินเวลาไปนานมากๆเลย นั่นก็คือไม่ดีกับอวัยวะภายในร่างกายของเราเลยค่ะนะคะ นี่แหละค่ะนะคะ สปาเกตตี้ของเราในวันนี้ก็มีระดับน้ำตาลในเลือดประมาณนี้ค่ะ เพื่อจะไม่ให้นะคะพลาดกับเมนูต่อๆไปที่ผมจะมานำเสนอนะคะ ที่จะทำให้เรานับคาร์บได้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แล้วพบกันกับคาร์บพอดีในเมนูต่อๆไปค่ะ สวัสดีนะคะ